มาดูนะคะ ประโยคแรกค่ะเขาบอกว่า you meet Paul as อ่ะดูคำว่า as นะ as วันนี้หนูเขียนไปสามแฉกเลย ยังไงพี่ก็ต้องสอนอยู่แล้ว as ความหมายแรกแปลว่า ดั่งเช่น ดั่งเช่น ความหมายที่สองแปลว่า ขณะที่ สุดท้ายแปลว่า เพราะว่า จะแปลว่าอะไร ดูที่บริบทนะ พูดพร้อมกันก่อน as แปลว่า ดั่งเช่น ขณะที่ แล้วก็ เพราะว่า คำนี้เพราะว่านะ เขียนหนังสือไม่สวยนะคะเห็นนะคะ แต่หน้าสวย เออ ฉันไม่สวย เขียนหนังสือไม่สวย แต่หน้าสวยอะ อีนี่อะไรนะ รู้จักแม่สิตางปะ อีเนี่ยมันไม่สวยหรอก แต่มันแซ่บ เออ เหมือนกันนะคะ เขียนหนังสือไม่สวยแต่แซ่บนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรดีเอ่ย พอคุณเจอพอ ดั่งเช่น เขาออกจากสระว่ายน้ำ ไม่ใช่เนาะ ฟังดูแปลกๆเนาะ คุณเจอพอขณะที่ออกจากสระว่ายน้ำ เออเออฟังดูแบบ ใช่ใช่ หรือว่าคุณเจอพอ เพราะว่าออกจากสระว่ายน้ำ ทำไม คุณเจอพอขณะที่เขากำลังออกจากสระว่ายน้ำ กำลังเจอพอกำลังเปียกมาเลย เพื่อนถามว่า have you been swimming เอาเพิ่งไปว่ายน้ำมาหรอ อย่างนี้ ต่อมา you have just arrived เพิ่งมาเจอเพื่อน มาเจอเพื่อน who is waiting for you เพื่อนอะรอ ไม่รู้ว่ารอมานานแค่ไหน แต่พอมาเจอเพื่อนปุ๊บ เพื่อนกำลังรออยู่ เราต้องถามว่า โอ๊ย มันรอนานหรือเปล่า ก็จะเป็นประธานเป็น you have อะไรคะลูก have you been waiting long มารอนานแล้วหรือเปล่าเนี่ย อะไรอย่างงี้นะคะ เอาโครงสร้างอะเขียนโครงสร้างไว้ก่อนเผื่อบางคนลืมโครงสร้าง โครงสร้าง present perfect con subject have had บวก been บวก verb เติม ing เน้นที่การกระทำ เน้นเรื่องเวลานานๆ อย่างเงี้ยใช้ได้ เห็นไหม พอเปลี่ยนหน้าแล้วก็เพิ่งจะเขียนโครงสร้างไป อ่ะมาดูกัน อ่ะพี่ต้องเขียนอีกทีนึงนะ น้องบอกไม่ต้องเขียนแล้ว ฉันจำได้แล้วแม่ อ่ะ You meet a friend คุณเจอเพื่อน in the street ที่ถนน his face his hands very dirty คือสกปรก เห็นไหมกำลังสกปรกเลย ไปถามเพื่อนเฮ้ย ไปทำอะไรมาเนี่ย ก็จะเป็น What have you been doing อ่า What have you been doing แกไปทำอะไรมาวะ สกปรกเชียว ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ A friend of yours เพื่อนของคุณนะคะ is now working in a shop ทำงานอยู่ในร้านค่ะ อยากจะรู้ว่าเขา how long นี่ไง ถามถึงเรื่องระยะเวลาว่าทำมานานแค่ไหนแล้ว มาแต่งพร้อมกัน ตรงนี้ไม่พอแน่นอน ดาวขอเขียนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น how long have you been working there คุณทำงานที่นั่นน่ะ มานานแค่ไหนแล้ว โอเคป่ะ How how long have you been working there?
ต่อมาค่ะ A friend เพื่อน tell you about his job บอกคุณเกี่ยวกับเรื่องงานของเขา He sell mobile phones ขายโทรศัพท์ใช่ไหมเขาขายโทรศัพท์ You want to know how long อีกแล้ว อยากจะรู้ว่าเพื่อนขายมานานแค่ไหนแล้ว ช่วยกันพวกเรา ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย How long have you been selling mobile phone mobile phone เติม s ด้วยเห็นไหม How long have you been selling mobile phone เรียบร้อย อ่ะ ต่อมาค่ะ สถานการณ์ให้สมบูรณ์เนาะเขาบอกว่า It is raining ฝนมันกำลังตก It started two hours ago มันเริ่มตกตั้งแต่ สอง ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ แสดงว่าฝนตกมาเป็นเวลา สอง ชั่วโมงแล้ว แสดงว่าตอนนี้ยังตกอยู่ด้วยนะ อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ เน้นในเรื่องของเวลาเราใช้ subject have had บวก verb ช่องบวก been แล้วบวก verb เติม ing อันนี้ย้ำล้ำย้ำย้ำเป็นรอบที่ สาม ล้านแล้วนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ We are waiting for the bus เรารอรถบัสอยู่ We start waiting twenty minutes ago หารอเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้ว บอกเวลามาด้วยแสดงว่าต้องแบบนานสำหรับเขาอะนะ ก็จะบอกว่าพวกเราได้รอมาเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ขอแบบเน้นๆหน่อยก็จะเป็น We have been waiting for twenty minutes แบบนี้ หรือว่าบางคนอยากจะใส่ for the bus ไปก็ได้นะ เรารออะไร รอรถบัสก็ได้นะคะ แล้วแต่คนอยากใส่ก็ใส่ ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ ไม่บังคับนะอ่ะ We have been waiting for the bus for twenty minutes อย่างนี้ อ่า ต่อมา I'm learning Spanish ฉันกำลังเรียนภาษาสเปนอยู่ อาจจะไม่ได้หมายความว่ากำลังเรียนอยู่ในตอนนี้กำลังพูดอยู่ก็ก็กำลังเรียนอยู่ไม่ใช่นะ อาจจะหมายความว่าช่วงนี้ใช่ไหมเราเรียนกันไปแล้ว ing ช่วงนี้กำลังเรียนภาษาสเปนอยู่ The I started classes in December เริ่มเรียนคลาสเนี่ยมา start ในเดือนธันวาคม แสดงว่าเป็นการบอกเวลาว่า เฮ้ย ตั้งแต่เดือนธันวาคมเน้นให้หน่อยก็จะเป็น ฉันเริ่มฉันได้เรียนภาษาสเปนตั้งแต่เดือนธันวาคมก็จะเป็น I have been learn เติม ing learning Spanish Spanish since December โอเคไหมนอกจากภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาสเปนก็เป็นภาษาหนึ่งที่คนพูดเยอะมากนะคะ ก็แบบลาตินอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย พูดเยอะ พูดเยอะ ต่อมา Jessica is working in a supermarket ทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต She start working there on eighteen January เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม อยากจะบอกว่าทำงานมาตั้งแต่วันนี้นานแล้ว อยากจะย้ำก็จะเป็น Jessica ผู้หญิงคนเดียวเนาะ has been working in a supermarket since eighteen January แบบนี้โอเคป่ะอยากจะย้ำว่าโฮยทำมาตั้งนานทำมาตั้งแต่วันนี้แล้วอ่ะต่อมาค่ะ Our friends always spend their holiday วันนี้หนูแตกไปสองแฉกนะ spend มีสองความหมาย แปลว่าใช้เงิน หรือว่าใช้เวลาก็ได้ ดูที่บริบทว่าเขาใช้อะไร their holidays แน่นอน holiday แปลว่าวันหยุดเท่ากับคำว่า vacation ไม่เขียนแล้วนะย้ำหลายรอบแล้วนะ เพื่อนของพวกเราเนี่ยใช้เวลาใช่ไหมในช่วงวันหยุดที่อิตาลี They start going there years ago เขาเริ่มไปที่นั่นเมื่อ year เติม s ด้วยหลายปีที่แล้ว แสดงว่าเขาต้องเคยไปมาหลายปีแล้ว เป็นการเน้นย้ำว่าไปมาหลายครั้งมากระยะเวลา เพราะฉะนั้นก็จะเป็น our friends our friends has ทำไมดีคะลูก has been spending their holiday โอ้มันยาวมากเลยนะ holidays in Italy for years แบบนี้นะ